สั่งมา2แพ็คค่ะประมาณเนี้ยค่ะงั้นเป็นจังไดนี่โอ้ยมันมักเลยนะมันมักเด้นะมันมักเด้นะมันมักเด้นะมันจับเอาเลยนะนั่น สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับเลี้ยงหลานอีกแล้ววันนี้ครับ เลี้ยงหลานครับ อยู่กับหลานชายลูกกาครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับคุณยายเลยลูก อยู่กับคุณยายเลยครับ ครับ ครับ สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับเป็นไหมเนี่ย อ๋อ เลี้ยงหลานค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซีซั่นเลี้ยงหลานนะครับ ไม่หลานหน่อย หลานชายหน่อยเนี่ย หลานชายหน่อยเนี่ยอยากคุยด้วย โอ้ ครับผมครับผม ครับผม ครับผม เออครับผม เขามาส่งเงาะทุเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ Go ahead, grab that, my love. Mommy grab that one and you grab that too. You can grab that. Okay. ทุเรียน เงาะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ เปิดเงาะเงาะก่อนลูกเปิดเงาะเงาะเงาะนะคะ เราสั่งมา ในราคา จำไม่ได้ค่ะ ประมาณ10กว่าเหรียญค่ะเนี่ย มาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใหญ่มั่งลูกมั่งเขาขากันมาเนาะค่ะเนาะ พอหายากส่วนนี่ก็เป็นทุเรียนค่ะ2แพ็คแล้วก็เป็นเบเกอรี่ขนมปังค่ะ ทุเรียนค่ะโอ้โหกินนี่ โอ้โหกินนี่เหลือกินเลยขนมปังค่ะ ส่วนณลินนะคะ ขนมปังที่สั่งมานะคะเบเกอรี่ที่สั่งมาค่ะอุ้ยกินทุเรียนไหม กินทุเรียนตลบอบอวนเลย น้องณลินจะกินตัวนี้นะคะ yummy ไหมลูก ใส่ถั่วดำ You like it?
กินทุเรียนไหมคะเพื่อนๆค่ะ กินทุเรียนแรงมาก อ๋อมาอยู่กับยายได้นี่มาอยู่กับยายเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยบ่เอาจังสันนะจังสันนะบ่เอาเอาบ่เอาจังสันนะบ่เอา บ่เอาจังจันนี่โอ้ยโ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 ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา โอ้ย หลานหน่อย หลานหน่อยแม่นี่ หลานหน่อยแม่หลานหน่อยแม่ใหญ่หลานหน่อยแม่ใหญ่จุ๊บปุ้ยหลานหน่อยแม่ใหญ่จุ๊บปุ้ยปุ้ย จุ๊บปุ้ยจุ๊บปุ้ย จุ๊บปุ้ยจุ๊บปุ้ยจุ๊บปุ้ย จุ๊บปุ้ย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  You like it? หลานหน้าแดงเบิดเลยโอ้ยกินมันแรงบ่ลูก นั่นน่ะกินทุเรียนเป็นจั่งใดนี่โอ้ยมันมักเลยนะมันมักเด้น่ะมันมักเด้หั่นน่ะมันมักเด้หั่นน่ะมันจับเอาเลยน่ะน่ะน่ะมันมักเด้น่ะ <laughs> สั่งทุเรียนมาฝรั่งไล่ให้ออกมากินนอกบ้าน นี่แหละค่ะประจำเลยค่ะถ้าแม่บ้านสั่งทุเรียนมาฝรั่งไล่ให้ออกมากินนอกบ้านประจำค่ะ สั่งมาสองคู่นะคะเพื่อนๆค่ะ คู่ใหญ่ แล้วก็ สั่งมาสองแพ็คค่ะประมาณเนี้ยค่ะกินแรงมาก ไหนมาดูกันสิว่าจะยังไง ก็โอเคอยู่นะคะโอเคอยู่ค่ะ สั่งมางวดนี้บ่ค่อยส้มตรงท้องเนี่ยค่ะ ตรงท้องเนี่ยค่ะบ่ค่อยส้มงวดที่แล้วสั่งมาส้มค่ะออกส้มๆงวดนี้มาแบบ สดอยู่ค่ะโอ๊ยแมลงวันมาแล้วเพื่อนมาแล้ว นะ ดู อร่อย สั่งมาแล้วก็ต้องกินให้หมดนะคะเพื่อนๆค่ะ กินให้หมด เอากลับเข้าไปในบ้านไม่ได้ค่ะ กินแรงมากค่ะขนาดคนกินก็ยังปวดหัวค่ะ คนบ่กินนี่โอ้ <gasps> ประมาณว่า Oh my god อิหยังคือบ่เอาไปเปิดนอกบ้านว่าซั้น พ่อณลินบอกว่า Oh my god คือบ่เอาไปเปิดนอกบ้าน งวดนี้บ่ใครสมตรงท้องมัน ค่ะ นั่นน่ะคุกกี้นั่นน่ะคุกกี้ก็ซีแอปเปิลคุกกี้ No shirt.
Why are you wearing all your new stuff?
Because you can do the laundry before the school starts.
I didn't know you could do laundry.
Oh, you're old. You were born in 1786.
And setting some kind of record, don't you? Now your food is ready here.
หลานชายน้อยกลับบ้านก็ได้เวลาเข้าครัวทำอาหารเย็น เมนูง่ายๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแตงสวนหลังบ้านเนาะค่ะ ไปเก็บแตงมาตำแล้วก็ทอดเนื้อค่ะ ทอดหมูค่ะ อ่ะ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆกับแม่ปางค่ะ เมนูทอดหมูตำแตงคือเก่า หุงข้าวร้อนๆคือเก่าค่ะเพื่อนๆที่รัก จากเล่นกันนอกบ้านก็เข้ามาทอดเนื้อตำแตงอาหารเย็นง่ายๆ แตงเก็บมาจากสวนหลังบ้านเช่นเคยนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ หมูทอดได้ค่ะ ทอดกินกับตำแตงข้าวสวยค่ะ เดี๋ยว แตงได้มาจากสวน แตงได้มาจากสวน หุงข้าวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวตำแตง ทำอาหารเย็นให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ชีวิตครอบครัวริมรั้ว สนุกสนานกับน้องหมากุกกี้กับหลานชายตะกี้นี่โอ้ยความสุข ความสุขของคุณยาย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นแค่นี้จริงๆนะคะ อาหารสองพ่อลูกค่ะ น้องณลินชอบตำแตงแล้วก็ทอดหมูมากค่ะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ พาน้องหมาออกไปเดินเรียกสองพ่อลูกกินอาหารข้าว กินข้าวเย็นอาหารเย็นก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ง่ายแม่นบ่คะ ง่ายอีหลีค่ะ ส่วนน้องหมากุกกี้อะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคู่ทุกคนคือเก่าค่ะ ที่เข้ามาซัพพอร์ตและให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกคลิปที่ลงเนาะค่ะ บ๊ายบาย